โอเยออดิชั่นมาเมื่อไหร่มันเมื่อนั้น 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 โอเยออดิชั่นมาเมื่อไหร่
มันเมื่อนั้น
แต่งตัวเฟี้ยวฟ้าววันนี้ตัวพี่มีนัดกับเด็ก จะไปหาสาวนั่งแชทผ่านจอร้านอินเทอร์เน็ต
เอ๊ะปะปังปังเสียงเคาะคีย์บอร์ดกันทั้งวัน ทุกคนในร้านเขาติดเกมอะไร เห็นเขาบอกว่าเพลงโคตรจะมัน ฟังไปแล้วก็โยกซ้าย บางทีก็เบลอจนเอียงขวา
พอเดินเข้าไปเท่านั้นแหละ ทุกเครื่องเล่นเหมือนกันเล่นกันพันละวัน
สวัสดีค่ะ บี เพ็ชรนภาประดิษฐ์ค่ะ พรีเซนเตอร์ ออดิชั่นแดนซ์ดันดาวประจำเดือนมีนาคมค่ะ ตัวละครในเกม ชื่อ Hancock เค โอ ดับเบิลยู Flame Level ยี่สิบสอง ค่ะ บีชอบเล่น เค แปด ประจำอยู่ฟรีหนึ่งทับหกค่ะ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาเล่นในเกมก็เข้ามาทักทายกันได้นะคะ บีเล่นเกมออดิชั่นมานาน แปด ปีแล้วค่ะ ที่ยังเล่นเกมออดิชั่นอยู่เพราะว่าเกมออดิชั่นเพื่อนเยอะ เพลงเยอะ ไม่น่าเบื่อค่ะ <laughs> บีติดตามข่าวสารออดิชั่นแดนซ์ดันดาวมา สอง เดือนแล้วค่ะ แต่ว่าลงประกวดเดือนนี้ปรากฏว่าติดเลยให้เพื่อนๆช่วยโหวตให้ค่ะ ตอนที่รู้ว่าติดสิบคนสุดท้ายนะคะ รู้สึกตื่นเต้นดีใจมาก แล้วก็ก็บอกเพื่อนๆให้เพื่อนๆช่วยโหวตค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าชนะแน่นอนค่ะ <laughs> วีรกรรมวัยเรียนใช่ไหมคะ ก็บีไปเรียนตีกอล์ฟอะค่ะ แล้วประมาณว่าสะดุดขาตัวเองล้มอะค่ะ แล้วก็อายคนในสนาม <laughs> ก็ประมาณนั้นนะคะ <laughs> วันนี้รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยค่ะ นอนไม่หลับทั้งคืนเลยค่ะ แล้วก็พี่ๆทีมงานใจดีมาก friendly ทุกคนค่ะ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมแดนซ์ดันดาว กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมดีๆค่ะ ส่งเสริมมิตรภาพในเกม ก็ให้เรามีเพื่อนเยอะแล้วก็รู้จักคนเยอะขึ้น แล้วก็อย่าลืมส่งภาพมาประกวดเดินหน้าเยอะๆนะคะ จะได้รับเงินเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเกมออดิชั่นแล้วก็มาได้มาถ่ายแบบแต่งตัวน่ารักฟุ้งฟิ้งแบบบีในวันนี้ค่ะ มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ
มาเมื่อไรมันเมื่อนั้น นี่เกมอะไรไม่รู้ มาเมื่อไร